สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมบอนสี ที่เป็นไม้จอมนะคะ ที่เพื่อนๆได้เห็นทั้งสองต้นนี้นะคะ จะเป็นสีเบญจรงค์กับชายชนนะคะ ซึ่งทั้งสองต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้จอมทั้งคู่เลยนะคะ ก็มีลักษณะการแตกใบออกมาสวยมากเลยนะคะ สีก็จะออก เข้มมาเลยนะคะ สีจะชัดแจ่มขึ้นมาเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะที่เราจะพามาดูเด่นๆเลยนะคะ ก็คือไม้ที่เราทำการตัดจอมไปนะคะ แล้วการชำการอบนะคะ ควรจะต้องแยกกล่องกันนะคะ เหมือนเช่นตัวนี้นะคะ ในกล่องของเรานะคะ จะมีทั้งไม้ผ่าชิ้นแล้วก็ไม้จอมนะคะ ซึ่งเราก็ลืมนะคะว่าไม้ผ่าและไม้จอมนะคะ อัตราการงอกอัตราการเจริญเติบโตจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเหมือนในกล่องนี้นะคะ ซึ่งเราใส่รวมกันไว้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนดู นี่เลยค่ะ ในกล่องนี้นะคะก็จะมีทั้งไม้จอมนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้ที่ผ่าชิ้นเอาไว้นะคะ มีทั้งแบบงอกแล้วแล้วก็ยังไม่งอกนะคะ ก็เหมือนต้นนี้นะคะ นี่หลวงราชของเรานะคะ ที่เราทำการผ่าเอาไว้นะคะ มีทั้งไม้ผ่าแล้วก็ไม้ยอดจอมนะคะ เราเอามาใส่รวมกันนะคะ ซึ่งการที่เจริญเติบโตนะคะ การงอกนะคะ ไม้จอมอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะงอกเร็วกว่าพวกไม้ชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ชิ้นทั้งหมดนะคะ การอบบอนสีนะคะ เราควรที่จะแยกกันนะคะ ไม้จอมหรือว่าไม้ผ่าชิ้นนี่ก็แยกกล่องกันไปได้เลยค่ะ หรือถ้าการอบในตู้นะคะ เราก็สามารถใส่ได้ทั้งคู่นะคะ หรือถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝาปิดแบบนี้นะคะ เราก็ควรจะแยกประเภทกันนะคะ ชิ้นผ่าก็ควรจะเป็นแบบทั้งกล่องไปเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่เป็นหัวจอมยอดจอมแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะแยกเหมือนกันค่ะ เพราะจอมแบบนี้นะคะ ก็จะงอกเร็วกว่าไม้ผ่าที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นผ่าก็จะงอกช้านะคะ เพราะว่าไม้จอมแบบนี้นะคะ เวลาของงอกขึ้นมานะคะ ใบเขาจะค่อนข้างสูงใหญ่นะคะ มันจะสูงและกัดสีมาเลยนะคะ ออกมาเป็นใบเลยนะคะ เราปล่อยเวลาไว้นานขึ้นนะคะ เราไม่ได้ดูก็จะทำให้ใบของเขานะคะโค้งงอดันกับฝากล่องได้นะคะ เมื่อกี้นี้เราที่เราปิดเอาไว้อย่างนี้นะคะ มันเริ่มดันฝากล่องขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มีแรงดันฝากล่องจนฝากล่องเพเยอได้นะคะ มันก็จะทำให้ใบของบอนสีของเรานะคะ โค้งงอผิดรูปแบบนี้นะคะ ทุกคน ทางที่ดีนะคะ เราควรจะแยกกันนะคะ แยกไม้จอมออกไปเลยนะคะ อันนี้เราก็เอาออกมาตั้งข้างนอกได้แล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ชายชนที่เป็นไม้จอมเหมือนกันนะคะ นี่ทั้งสองต้นนี้คือไม้จอมนะคะ ลักษณะไม้จอมนะคะ เวลาเขาแตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบกัดสีมาเลยนะคะ ทุกคน สีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาเขาแตกใบมาใหม่ก็จะขึ้นสีมาเลย ไม่เหมือนไม้ผ่านะคะ บางตัวนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบว่าเขียวๆแบบนี้นะคะ เขียวๆยังไม่มีลายยังไม่มี ลักษณะเด่นๆของบอนสีนะคะ ก็ยังแยกไม่ออก แต่ถ้าเป็นไม้จอมแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นสีเห็นลวดลายเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ และไม้จอมนะคะ ที่ทุกคนสงสัยกันว่าไม้จอมคือบริเวณตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อย่าง เหมือนเช่น หัวนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าหัวนี้จะเป็นไม้มีทั้งหัวมีทั้งเขี้ยวมีทั้งตาเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้นะคะ เราจะต้องทำการผ่านะคะ จริงๆแล้วหัวเนี้ยเราจะเอาไปผ่านะคะทำการขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นพวกฮองเฮาหรืออะไรสักอย่างนะคะ เพราะว่านางยุบลงหัวไปนะคะ หัวก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลักษณะที่เป็นบริเวณจอมนะคะ นี่คือส่วนจอมนะคะ ทุกคนที่เราผ่ามานะคะ เนี่ยอันเนี้ยที่เราผ่ามาให้เป็นต้นแบบนี้นะคะ ก็คือช่วงบริเวณช่วงยอดนี้นะคะ เวลาเราผ่านะคะ เราก็จะไม่ทำให้ชิ้นมันเล็กเกินไปนะคะ เพราะเราก็อยากให้จอมนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ยังมีที่เรียกอะไรอาหารนะคะ นี่เราทำแบบนี้เลย นี่นะคะ แผลมันจะไม่สวยนะคะ ถ้าเป็นมีดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีดมันไม่ค่อยคมแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะก็คือบริเวณที่เราผ่าออกมานะคะ นี่คือหัวของเขานะคะ อันนี้เราก็ไปทำการผ่าเป็นชิ้นแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วก็ไปผ่า แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็นำไปเพาะได้เลยนะคะ อันนี้คือบริเวณส่วนหัวนะคะ ช่วงบริเวณนี้นะคะ นี่อันนี้ก็คือส่วนที่เขาเรียกกันว่าจอมค่ะทุกคน และส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะงอกขึ้นมาเป็นใบหรือว่าหลอดนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็เอาไปทำความสะอาดหรือล้างก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทาเป็นปูนแดงได้เลยค่ะ แล้วก็ไปปลูกเพาะแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็คือตัวเดียวกันนะคะ คือส่วนจอมนะคะ ทุกคนเวลาของงอกขึ้นมาก็จะออกเป็นสีสันที่เราปลูกเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับการปลูกบอนสีที่เป็นไม้ยอดจอมนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะผ่าบอนสีนะคะ ก็ควรที่จะแยกกล่องหรือแยกประเภทกันนะคะ ว่าควรปลูกทั้งชิ้นผ่าและชิ้นจอมนะคะ ควรจะแยกประเภทกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นจอมนะคะ เวลาการแตกเวลาการแทงหลอดขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นสีให้เห็นชัดเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบอนสีที่เป็นยอดจอมนะคะ กันประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ